สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MegaHertz Channel วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเกมการแข่งขันที่ยิงกันระเบิดสนั่น ยิงอย่างบ้าคลั่ง ยิงไปคนเดียว 11 ลูก ทั้งหมด 33 แต้มด้วยจินโซอิจิโร่ เชิญรับชมได้เลยครับ เริ่มเกมมาครับที่สนามริมหาด เป็นการแย่งบอลระหว่างลิงสองตัวกอและและกอลินะฮะโห เปิดเกมมาฟังศัตรูได้บอลไป ยังไงครับกุดะเปิดลูกแรกไม่ลง ยังไงลักตะยังไงแว่นใหญ่โดนยิงอย่างโล่งๆลงไปอย่างง่ายๆฮะ โดนนำก่อน2-0 แต้ม อย่างงี้ ไป ยิงไป ไม่ลง จังหวะนี้ยังไง ฟึบ นำไป 4-0 แต้ม เริ่มเสียเปรียบแล้วครับผมจังหวะนี้ เป็นอย่างงี้โดนตบไป ฮานากาตะหาช่องมายิง โอ้ย โดนนำไป 6-0 แต้ม ยังเกมยังไม่จบเดี๋ยวเพิ่งนับศพทหารนะครับ สวย ยิงที่ว่างลงไปอย่างง่ายๆ ฟุกุดะ ยังไง ส่งไปส่งมาอยู่ ยังไม่ลงครับ สวยแต่ยังเก็บบอลไม่ได้ สวยครับ ก็ยังเก็บบอลไม่ได้อยู่ดี น่าเสียดายฮะตบได้3จังหวะแต่เก็บบอลไม่ได้ หาช่องแป๊บ ยึกยักแป๊บโอ้ย <laughs> น่าแหก สวย จังหวะนี้คอและยังโหด ไม่ลงก็เก็บบอลไม่ได้ จังหวะ2เก็บบอลได้แล้ว สวยติดสกรีน ยังไงครับ ยังไง โอ้ยลงไป ยังนำอยู่4แต้ม ยังถูกนำอยู่4แต้ม สวย ขยับเข้ามาเหลือเพียง2แต้มแล้วครับ อ้าว ตบลมไปทีนึง ช่องว่างยังอยู่ที่4แต้มนะครับ โอ้ย พลาดฮะ ยังไม่ยอมแพ้ครับ ยังไม่ยอมแพ้ สวย ยิงว่างๆลงไปง่ายๆครับ ช่องว่างเหลือเพียง3แต้มเท่านั้น ขยับเป็น5ยิงแสกหน้าแม่มเลยไหม <laughs> โอ้ยลงไป สวยงาม ยิงไป4ลูกแล้ว ยึกยักแจกโชคไหมฮะ ยึกยักแจกโชคก็ดีนะฮะ ยัง จัดไป แซนติยิงลงไปเลย ห่าง1แต้ม เริ่มเข้าใกล้เรื่อยๆครับผม แป้นแทบพัง โอ้ยโดนปิด3ตัว เป็นลำบากมาก อันติที่ตบยากมากฮะของ แว่นใหญ่ จังหวะนี้ลงไป แต้มเท่ากันแล้วครับตอนนี้ อีก1นาที9วิ โดนไหม ไม่โดน อย่างนี้ สวย ขึ้นแซงแน่1แต้มแล้วครับ เกมยังสูสี อย่าเพิ่งยอมแพ้ ไปอีกลูก ไปทั้งหมด 8 ลูกแล้วครับ จังหวะนี้ ยังไง โยนเกมหรือเปล่า โยนเกมหรือเปล่า หรือถ่วงเวลา เอาสวย <laughs> ขออีกลูกได้ไหม สวยงาม อุ้ยติวได้สวยงามมากไม่ยังงี้ ขึ้นไหมขึ้นสวย นำ7แต้มแล้วครับ ฟุกุดะโยนเกมหรือเปล่าครับจังหวะนี้ ยึกยักหลอกอากาศนะฮะจังหวะนี้ไม่มีใครเลยตรงนั้นไม่มีใครเลย <laughs> อุ้ย ไม่เล่นกันแล้วฝั่งตรงข้ามไม่เล่นกันแล้วฮะถูกนำนิดหน่อย ยอมแพ้ได้ง่ายๆเหรอครับเนี่ย นี่ก็ยึกยักกับอีกคนนี่แข่งกันหลอกอากาศหรือไง สวย10ลูกแล้วครับจังหวะนี้ เหลือ6วินาทีสุดท้าย ฟุกุดะยังไง ยิง3แต้มไปเลย ไม่ลงก่อนและ rebound ส่งให้ผมยิงลงลูกที่11จบการแข่งขัน ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ